ศาสนาในจิตตนคร ในจิตตนครก็มีศาสนาศาสนามากมาย กล่าวได้โดยไม่ผิดว่ามีครบทุกศาสนาเหมือนดังที่มีอยู่ในโลก ฉะนั้นพระพุทธศาสนาก็ได้มีอยู่ในจิตตนครเช่นเดียวกัน ศาสนาทั้งหลายที่มีมาก่อนและที่มีในภายหลังก็ดูคล้ายๆกับมีในจิตตนครโดยครบถ้วน แต่ชาวจิตตนครนับถือศาสนากันอีกแบบหนึ่งต่างจากโลกภายนอก เมื่อพระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีการปณิธานต่อพระโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญพระบารมีสิบประการ คือ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิฐานะ เมตตา อุเบกขา อย่างเต็มที่ เมื่อพระบารมีแก่กล้าขึ้น ก็ได้ทรงละทางที่ผิด ทรงพบทางที่ถูกต้องขึ้นโดยลำดับ จนถึงได้ทรงพบมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง ไม่ข้องแวะด้วยทางที่พัวพันด้วยสุขสดในกาม และไม่ข้องแวะด้วยทางทรมานตนให้ลำบากเปล่า คือทางมีองค์แปดประการ ได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ พยายามชอบ สติชอบ สมาธิชอบ ในวันที่จะตรัสรู้พระโพธิญาณได้ทรงตั้ง จาตุรงคมหาประธาน คือความเพียรประกอบด้วยองค์สี่ว่า เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปหมด เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ยังไม่ทรงบรรลุธรรมที่จะพึงบรรลุได้ด้วยกำลังเรี่ยวแรงของบุรุษ ก็จะไม่ทรงลุกขึ้นจากที่นั่งอันนี้ ทรงตั้งความเพียร ยกเอาเลือดเนื้อหนึ่ง หนังหนึ่ง เอ็นหนึ่ง กระดูกหนึ่ง รวมสี่ประการขึ้นอ้างอิง จึงเรียกว่าประกอบด้วยองค์สี่ ฝ่ายสมุทัยกับพรรคพวก ได้เห็นพระโพธิสัตว์ ทรงปฏิบัติดังนั้นก็ไม่พอใจ เพราะเป็นการปฏิบัติที่จะให้พ้นจากอำนาจของตน จึงได้พยายามขัดขวางต่างๆ ตั้งแต่เบื้องต้น ดังที่พระอาจารย์ได้เขียนเล่าไว้ว่า เมื่อพระมหาสัตว์ คือพระสิทธัตถราชกุมาร ได้ทรงสละ รัชสิริสมบัติ ทรงม้ากันทกะ มีนายชนะเป็นสหาย เสด็จออกจากพระนคร ฝ่ายมารได้มายืนที่ประตูนคร กล่าวห้ามว่า กลับเสียเถิดสิทธัตถะ จากรัตนสมบัติ จักมีปรากฏแก่พระองค์ในวันที่เจ็ด แต่วันนี้ พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนมาร เรารู้จักท่าน เราไม่ต้องการด้วยจากรัตนสมบัติ ถ้าอย่างนั้นพระองค์ต้องการอะไร เราต้องการพระสัพพัญญุตญาณ ความตรัสรู้ธรรมทั้งปวง ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าพระองค์จะคิดไม่ดีสักอย่างหนึ่ง เป็นต้นว่าคิดไปในกาม ข้าพเจ้ารู้กิจที่พึงทำแก่พระองค์ มารที่พระอาจารย์เล่าถึงในเรื่องนี้ก็คือสมุทัยกับพรรคพวกนี่แหละ เพราะเป็นผู้คอยขัดขวางทำลายความเพียร เพื่อโพธิญาณของทุกๆคน แต่สมุทัยไม่ยอมรับคำนี้ ไม่ชอบคำนี้ เช่นเดียวกันกับคนทำชั่วทุจริตทั้งหลาย ที่ไม่ชอบให้ใครตราหน้าตนว่าเป็นคนชั่วทุจริต สมุทัยชอบแสดงตนว่าเป็นผู้สร้างเสริมความสุขความดีงามทั้งปวง พอใจให้ใครๆเข้าใจตนไปเช่นนั้น และพูดถึงเช่นนั้น ก็เหมือนอย่างคนชั่วคนทุจริตทั้งหลาย ที่มักชอบแสดงตนว่าเป็นคนดี ชอบที่ใครๆจะพูดถึงว่าเป็นคนดี สมุทัยติดตามหาช่องโอกาสที่จะทำลายความเพียร และความตั้งใจของพระมหาสัตว์ ตั้งแต่เสด็จออกผนวดเรื่อยมาถึงหกปี ทุกคนมีสมุทัยคือมารคอยติดตามขัดขวางการทำความดีอยู่เสมอ ความมีสติรู้เท่าทันจะทำให้สามารถรู้ได้ว่า เมื่อใดมารดำเนินงาน ปัญญาและความเพียรจะทำให้สามารถเอาชนะมารได้เป็นขั้นไป ตามกำลังของปัญญาและความเพียร บรรดาผู้มาบริหารจิตทั้งหลาย คือผู้กำลังอบรมเพิ่มพูนสติ ให้รู้ทันมาร คือสมุทัย อบรมเพิ่มพูนปัญญาและความเพียร ให้สามารถเอาชนะมารได้ มารคือผู้ทำลาย ผู้ทำให้เกิดทุกข์ ผู้ใดสามารถเอาชนะมารได้ ผู้นั้นย่อมสิ้นทุกข์ มีสุข ตามควรแก่ความปฏิบัติของตน